เขียนโปรแกรมตัดต่อคลิปวิดีโอสำหรับสินค้าของเรามาดูกันต่อนะครับ เราจะใช้ภาษา Python ทำได้ยังไงได้บ้าง เดี๋ยวผมจะเปิดวิดีโอต้นฉบับให้ดูก่อนนะครับ ก็คือผมมี สาม คลิปนะฮะ อันนี้คลิปแรกอาจจะเป็นการถ่ายรีวิวสินค้า อาจจะเป็นนางแบบโชว์สินค้าก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือคลิปที่ หนึ่ง คลิปที่สองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของนางแบบเหมือนกันนะครับ อ่ากำลังโชว์สินค้าอยู่ แล้วก็ดูคลิปที่สามนะครับ อ่าก็จะเป็นอ่าลักษณะนี้ คราวนี้เดี๋ยวผมจะตัดคลิปทั้งสามคลิปเนี่ยมาต่อกัน แล้วก็แปะแคปชั่นลงบนวิดีโอนะครับ ด้วยการเขียนโปรแกรมภาษา Python เราก็ import ตัว library MoviePy เข้ามาก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะประกาศตัวแปร part หนึ่ง แล้วก็โหลดวิดีโอเข้ามาก่อนนะครับ วิดีโอของผมเนี่ยก็คือมีคลิปหนึ่ง ดอท เอ็ม พี โฟร์ นะครับ แล้วผมจะใช้ sub clip ก็คือจะเอาแค่ ห้า วินาทีแรกนะครับ ห้า วินาทีแรกของคลิปผมก็เขียนเป็น ศูนย์ ถึง ห้า แบบนี้ อ่า แล้วก็ part สอง นะครับ ก็โหลดวิดีโอคลิปเข้ามา คราวนี้จะเป็นคลิปที่สอง โหลดคลิปที่ สอง เข้ามาใน Memory ก่อน แล้วก็ sub clip เหมือนกัน ผมก็จะเอา ห้า วินาทีแรกของคลิปที่สองนะครับ ก็คือ sub clip ศูนย์ถึงห้า แบบนี้ แล้วก็ part สามเหมือนกันนะครับ ก็โหลดวิดีโอไฟล์คลิป แต่คราวนี้เป็นคลิปที่สาม ดอท เอ็ม พี โฟร์ แล้วเราก็ทำการ sub clip เอาแค่ ห้า วินาทีแรกมาเท่านั้นนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้แล้ว คราวนี้เราก็จะเอาทั้ง สาม part เนี่ยมาต่อกันโดยใช้ฟังก์ชัน concatenate video clip นะครับ แล้วก็ใส่ list ของวิดีโอด้วยการใส่วงเล็บสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เขียนว่า part หนึ่ง part สอง แล้วก็ part สาม ใส่เข้าไปนะครับ เป็นการรวมกัน จากนั้นนะครับ ก็เก็บไว้ในตัวแปร final clip ก่อน เราก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะเอาแคปชั่นเนี่ยมาแปะอยู่บนวิดีโอของเรานะครับ ซึ่งตัวแคปชั่นเนี่ยเราก็สามารถจะออกแบบกับโปรแกรม Canva ก็ได้ อย่างในตัวอย่างเนี่ยเราก็ออกแบบกราฟิกนะครับกับ Canva แล้วก็อาจจะเขียนเป็นแคปชั่นของตัวเอง หรือว่ามีไปทำเป็นโลโก้ของตัวเองก็ได้นะครับ ออกแบบกับ Canva Export มันออกมาเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ให้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็จะโหลด Image เข้ามาแล้วนะครับ ผมก็เขียนว่า Image เท่ากับ image clip นะครับ เรียกใช้ฟังก์ชัน image clip เพื่อโหลด image เข้ามา แล้วก็เรียกตัวไฟล์ พี เอ็น จี ของเรานะครับ caption dot พี เอ็น จี แค่นี้ แล้วก็ผมก็จะเอาตัว image เนี่ยไปแปะอยู่บนวิดีโอ โดยใช้ฟังก์ชัน composite video clip ครับ แล้วก็ใส่วงเล็บ คราวนี้เอา final clip ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เอา image ไปแปะบน final clip จากนั้นก็เก็บไว้ในตัวแปร final clip เหมือนเดิมครับ และสุดท้ายนะครับ ก็ทำการ write final clip เนี่ยลงไฟล์ เรียกใช้ฟังก์ชัน write video file แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเป็น output video เอ็ม พี โฟร์ แบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับ กด run หนึ่งครั้ง โอเคครับ มี error เล็กน้อย เราลืมกำหนด duration ของตัว image นะครับ ก็คือเราจะต้องบอกว่า caption เนี่ยจะต้องแปะอยู่บนวิดีโอนานเท่าไหร่ด้วยนะครับ เราก็จะต้องเขียนว่า image set duration ซึ่งผมจะให้ตัวแคปชั่นที่แปะอยู่บนวิดีโอเนี่ยยาวไปทั้งวิดีโอเลย ผมก็เขียนว่า final clip duration แบบนี้นะครับ เอาเก็บไว้ในตัวแปร image นะครับ แล้วก็กด run หนึ่งครั้ง คราวนี้ก็รอให้โปรแกรมมันประมวลผลเสร็จก่อนนะครับ ดู progress bar ด้านล่าง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูไฟล์ผลลัพธ์กันครับ โอเคครับ นี่คือไฟล์ผลลัพธ์ของเรา เราก็จะเห็นตัวแคปชั่นเนี่ยแปะอยู่บนวิดีโอแล้ว แล้วก็วิดีโอของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปทุกๆ ห้า วินาทีนะฮะ อ่า นี่คือการเขียนโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ แต่ถ้าเราต้องการจะให้ตัวแคปชั่นเนี่ยมาอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางของวิดีโอเนี่ยเราจะต้อง set position ไปด้วยนะครับ เราก็จะเขียนว่า image เท่ากับ image set position แล้วก็บอกว่าให้มันอยู่ตรงกลางระหว่างแกน x กับแกน y ไปเลยนะครับ เราก็เขียนเป็น center แล้วก็ center แบบนี้นะครับ กด run หนึ่งครั้ง รอโปรแกรมมันประมวลผลอีกรอบครับ เอาละครับ นี่ก็คือไฟล์ output ของเรานะครับ จะมีแคปชั่นแปะอยู่บนตัววิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวิดีโอแต่ละชุดเนี่ยก็จะยาว ห้า วินาทีนะครับ นี่คือการเขียนโปรแกรมตัดต่อวิดีโอด้วยภาษา Python ครับ